วิกฤตเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดแหละ มันไม่ใช่ว่าโควิดมาแล้วเราก็เจ๊ง ไม่ใช่ว่าโควิดมาแล้วแบบว่าชีวิตเราก็ไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ติน่าเคยเจอวิกฤตนะ ตั้งแต่ตอนที่ติน่าเรียนจบแล้ว โอ้โห พอเรียนจบมาปุ๊บเนี่ย หางานทำไม่ได้เลย แบบว่าแม้ว่าจะเรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งก็ตามนะ แล้วก็ยังไงอะแล้วก็เป็นคนที่เรียนเก่ง แล้วก็ถามว่ามีประสบการณ์ทำการทำงานไหมก็มีบ้างหรืออะไรเงี้ย คือก็ไม่ได้ดอยอะก็จะไม่ได้ดอย แต่หางานทำไม่ได้เว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าติน่าทำยังไง ตอนแรกๆนะติน่าก็โทษคนนั้นคนนู้นคนนี้ทำไมชีวิตเราแม่งแย่วะทำไมมหาวิทยาลัยแม่งห่วยแตกวะทำไมเรียนจบแล้วทำไมหางานไม่ได้วะโทษครูโทษพ่อแม่โทษแฟนโทษทุกอย่างนะคะ จนลืมอะไรลืมคิดว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเป็นที่ตัวเราเองหรือเปล่าวะไอสิ่งที่เรารู้หรือว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยหรือว่าความสามารถเราอะมันไม่ถึงว่าวะโอเคว่ามันอาจจะเป็นที่ตัวเราหรือเปล่าติน่าก็เลยเริ่มจากการนี่เลยดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างวะที่เราสามารถที่จะพัฒนาแล้วเอาความสามารถเราเนี่ยมาแลกเป็นเงินได้ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าสมมติว่าพอเราจะมีสามอย่างที่มันทำให้ชีวิตเรามั่นคงได้ ถ้าเราไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งอะเราต้องใช้อีกสองอย่างโอเคไหมอย่างแรกคือเงิน อย่างที่สองคือความสามารถ อย่างที่สามคือเวลา ถ้าไม่มีเงินเราต้องมีอะไร เราต้องมีความสามารถ แล้วเราก็ต้องมีเวลา เราต้องใช้ความสามารถแล้วก็เวลาของเราเนี่ยในการหาเงิน ถูกไหมเราต้องใช้ความสามารถแล้วก็เวลาของเราในการหาเงิน ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเวลา แต่ว่าเรามีความสามารถแล้วเราก็มีเงินเนี่ย เราสามารถที่จะใช้เงินเนี่ยไปจ้างคนอื่นได้ ถูกป่ะ แต่ว่าหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มีความสามารถเนี่ย เราสามารถที่จะใช้เงิน หรือว่าใช้เวลาเนี่ยในการสร้างความสามารถให้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นก็ดูดิว่าตอนนี้เรามีอะไรหรือว่ายังไม่มีอะไร ตอนที่ติน่าตกงานตอนนั้นเนี่ยติน่ายังไม่มีอะไร ติน่าไม่มีความสามารถ ถูกป่ะ ติน่าไม่มีความสามารถ ติน่าก็ใช้เวลาที่ตัวเองมี และเงินที่ยืมคนอื่นมา <laughs> ยืมเลยนะ ไปโรงเรียน โอเคไหมเพื่อเป็นการอะไร เพื่อเป็นการสร้างความสามารถให้ตัวเอง แล้วติน่าก็มาทำออนไลน์ แล้วติน่าก็เริ่มจากศูนย์ แล้วก็ค่อยๆทำไป ใช้โทรศัพท์ ใช้ซื้อคอมมือสองมา หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมจนสามารถที่จะสร้างได้ ตอนแรกก็เป็นหลักหมื่น พอหลักหมื่นเนี่ยแน่นอนว่าคนเราเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเพดานรายได้พอมันติดเพดานรายได้ทำไงเรียนต่อโอเคไหมเรียนต่อจนสามารถสร้างได้หลักแสนจนสามารถสร้างได้หลักล้านต่อเดือน คือแบบว่าเราอะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราอะขาดอะไร เรารู้อยู่แล้วแหละว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะดีขึ้นได้ยังไง แต่ถ้าเรายังติดอยู่แล้วเราไม่ลงมือทำนะเว้ยชีวิตเรามันก็ไม่ไปไหนชีวิตเรามันก็ไม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นถามตัวเองเลยว่าเราจะปล่อยให้วิกฤตแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราอีกสักกี่ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยแบบโควิดครั้งแรกเนี่ยติน่าไม่โทษใครเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีอีโรคบ้าเนี่ยอยู่ดีมันก็จะมาอยู่ดีแบบทุกอย่างก็ถูกสั่งปิด คนโดนไล่ออกจากงานโรงงานถูกปิดร้านอาหารถูกปิด ธุรกิจเจ๊งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้แต่พอโควิดดีขึ้น เราก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้แล้วไงว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นอีกนะ เราจะทำยังไงถูกป่ะพอไปไปมาโควิดรอบสองคนที่เตรียมตัวแล้วอะคือคนที่รอด คนที่เตรียมตัวคือคนที่รอดติน่าทำออนไลน์ตอนโควิดมาติน่าก็แบบว่าใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะรอดไม่รอดวะพอโควิดมาปุ๊บเฮ้ยเราขายดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นติน่าก็รู้เลยว่า ออนไลน์เนี่ยมันคือทางมันคืออนาคตติน่าก็ดันเลยแล้วเสริมเพิ่มความรู้ทุกอย่างพอครั้งที่สองมามันก็ไม่ได้กระทบอะไรถูกไหมแล้วตอนนี้ครั้งที่สามมาติน่าถามเลยว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองหรือยังโอเคไหมหรือว่าเรายังแบบว่าใช้ชีวิตไปตามยถากรรมพอโควิดมากี่รอบกี่รอบเราก็โดนเล่นงานถามว่าเราจะเป็นคนที่โดนเล่นงานแบบนี้ต่อไปหรอหรือเราจะลุกขึ้นมาสู้สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองด้วยน้ำมือของตัวเองชีวิตเรามันจะมั่นคงได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเว้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับงานที่เราทำมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพ่อแม่เราสามีเราภรรยาเราน้องเราเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับใครมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองตัวเราอะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองได้หรือยังตัวเราอะหารายได้เพิ่มหาทางหารายได้เสริมทำให้ชีวิตเราอะมีอิสระได้หรือยัง โอเคไหมเพราะฉะนั้นติน่าฝากไว้เท่านี้เนาะถ้าใครอยากที่จะเริ่มทำออนไลน์นะ คอร์ส Business Diva นะคะแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยหมดเขตวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้แล้วนะโอเคไหมโปรหมดเขตวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้แล้วถ้าใครนะอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวดีว่านะคะติน่าเนี่ยสร้างนักเรียนมาบางคนเนี่ยอันนี้อันนี้คือรุ่นหกนะมีนักเรียนรุ่นสองเนี่ยนะคะของติน่าบางคนเรียนหลังจากเรียนจบไปนะสามารถสร้างเงินได้หลักล้านบางคนสามารถสร้างเงินได้หลักแสนบางคนเขาสร้างได้เดือนละหมื่นสองหมื่นก็ happy ป่ะล่ะก็ใจว่าสร้างได้ทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ยก็ happy ป่ะล่ะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งมากมีความสามารถมากแต่สิ่งที่เราจะต้องมีคืออะไรคือความอยากที่จะอยู่รอดความอยากที่จะมีชีวิตที่มั่นคงความอยากที่จะพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นติน่าฝากไว้เท่านี้ถ้าอยากเรียนนะทักมา at tinavocab โอเคไหม at tinavocab ติน่าจะช่วยคนที่อยากให้ติน่าช่วยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ถ้าสนใจนะเหมือนเดิม add ไลน์มาพิมพ์ at ด้วย at tinavocab แล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ